หลายคลิปนะไอ้สัตว์ให้มันถึงไม่เคยเอาลงเลยตอนลงฉายแบบดังๆติด
ไม่ได้ไงเออไม่ได้ไงมันดังเดี๋ยวดังกว่า
มา เกมนั้นมันเกมบางครั้งเกมนั้นมันไม่ได้แล้วเกมเราได้มันไม่ลง
ฮะ ก็ร้อย
พักหน้าเลย
<laughs>
มาเลือกตำแหน่งก่อนมาซันยิงคนละที่กับมึง
ถึงตาคุณแบนแล้ว
ไม่ใช่บัตเตอร์ไฟหน้าลอยไง
อยู่บนมันมีอยู่
เดี๋ยวเอานาคอสไปโลมแล้วก่อน พี่สันมาแบนก่อนดิอ๋อโอมแบนให้เหรอ โอมเล่นให้กับโอม โอมเล่นพี่สันแหละ เอา
วันนี้ของกู
เล่นจะแบนตัวอะไรดีฟอร์เรนไม่เอา
แบต ดูมาเดี๋ยวเอาแบตตกให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เก็บแบบว่า
เอ้ยเอาตัวอะไรแบนแบนตัวอะไรดีวะ
แบบไม่ได้
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
แบนมาแล้วกัน ฟอร์เรน
วาเลนลุดวาเลนลุดเด็กมัน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เด็กมันเลิก เด็กมันเลิกบันทึกยังไอ้ยิ้มบันทึกยัง
บันทึกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพิมพ์แซวก่อน
ก็มหาเทพลำสังหารยังสามแปดนะครับถ้าพี่เทพตายก็เรื่องปกติ
ก็มา
มหาเทพลำสังหารตัวจริงเสียงจริงนะเว้ย
ทีมของคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ตัว
เป็นฝ่าย
เดี๋ยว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 ตัดต่อช่วงนี้ตอนที่พี่แซวไว้เลยนะ
หลอก ดูเม็ดแดง
เดี๋ยวตอนจบเกมพี่จะปั้นให้น้องพี่ top five ซะหน่อยเกมนี้เดี๋ยวพี่เล่น roam เอง
เด็กมันร้อง
เดี๋ยวปั้นให้ปั้นให้น้อง top five หน่อยอ่ะ แบบให้ยืนรับนิ่งๆเลยให้แบบให้แบบเก็บดอกแบบ
พี่ซันเล่นเม็ด
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ล็อกปุ๊บแล้วให้แบบเก็บดอกนิ่งๆเลยให้อยู่เลย
พี่ซันได้เล่นเม็ด
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เออใช่ป่ะ
สกัดฟาร์ม
ต่อยดีๆก็มันหงายแบบ
<laughs>
มามามันมันนวดขาวอ่ะ
เน้นถึกไว้ก่อน
จับเพื่อนเองเดี๋ยวจับเพื่อนเอง
พี่ก็มันมันเลทมันจะจบเกมแล้วไงเพื่อนกำลังดันป้อมอยู่แล้วเทียวแม่งมามันมายิงทีกันแล้วพี่เสร็จเดินเข้าไปเจอกันดีพี่ก็แปลงร่างทุบกับมันพี่ก็ปล่อยพี่ก็เดินวนก็ยิงอย่างเงี้ยพี่ก็เดินวนแล้วขายของยิงนะขายของทั้งใจเกิดสุด
ผมเห็นเขาบินแบบอย่างเงี้ยแล้วก็ห้าสแต็กด้วยประเด็น
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์โอวี
พี่จะบินได้นะฮะแต่
อ่ะ แม่งโหดเกินอ่ะผมผม
โอ้ยเดี๋ยว
กำลังฝึกอยู่แบบนั้น
พี่ปล่อยของแบบ ถ้าบินห้าแต่ถ้าบินห้าไม่ได้เอาสี่ก็ได้หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
กดอันติพุ่งเข้าไปเก็บของนะแล้วก็กดกลับมาอีกทีนึงแล้วกดอีกทีนึงต้องกดโจมตีด้วยนะ
มันต้องตีเพื่อเก็บสแต็กอ่ะ
ไว้เหี้ย
บัฟแดงเรายังไม่เกิด
วิ่งก่อนเลย เป็นงานด้วยไอ้เหี้ยประเด็น กดรองเท้าก่อนเลยอ่ะ มันขึ้นบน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 มันเดินเกมก่อน มันเดินเกมก่อนมันขึ้นบนเมดขึ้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 น เมดก็ขึ้น
เออไอ้เหี้ยอยู่ไม่ได้เลย
I will finish what I start. The worst does.
เล่นเล่นเข้าป้อม เฟิร์สบัต
โอ้ยผ่านกันนะ
No mountains are too high to climb.
ตามมา เร็วๆหน่อยครับ ลิเลียขึ้นลิเลียขึ้นย้อน
กำลังไป
Those who are high above.
นั่นไงเวลสี่ก่อนแล้ววิ่งดิครับรอเฮียอะไร
ไม่ว้าไม่ได้
มันรับไม่ได้วิ่งเฮียเดี๋ยวก่อนมันเวลสี่ก่อนเฉยๆมันดูดิลิเลียมันเคลียร์เลนไว้ไม่ใช่อะไรหรอกมันยื้อให้สลิมเกิดอะตอนเนี้ย
โอ้ยโอแสบจัด โดนโดนโดน
These
ได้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 ดัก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 
โอ้ยมีล็อก
ดัก
cannot keep me down.
มันเวลสี่อะไรเฮีย
โดน
At my command!
ให้นะ
ตายนะ
มีล็อกแล้วมีล็อกแล้ว
This is the source of the mayhem.
มีล็อกแล้วมา โดนเนี่ยโดน
อือหือไม่ตายไอ้เหี้ย
รวมตัว
น่ารัก
An enemy has been defeated.
น่ารักกูดีๆไม่เอา
I will finish what I started.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายนะตายนะอย่างเงี้ย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
You have defeated an enemy.
ต้องอันตีก็ได้บินลื่นพอดีว่าผมบินลื่นกลางกลางกลาง
เอ้ยเอ้ย
ไปเคลียร์กลางหน่อยดิ
เมียเมียติเมียติโอ้โหน่าเล่นจัด
No mountains are too high to climb.
โอ้โหล้าง ด้วย เอาเยี่ยมันเห็นได้ไงวะ
ปาดอกแตกแตก
An enemy has been defeated.
เกิดอ่ะ เอาตัวไหนก่อนตัวนี้เหรอบ๊อบ
Enemy ultimate.
พี่เทพ มันก็ปาบอลอยู่ก็เห็นอยู่
ได้จังหวะที่ต่อด้วย
Those who are high above.
เฮ้ยอะไรวะไม่ให้หน่อยอะใจร้ายใจดำเหลือเกินอะบางอาจมาแย่งเครดิตกัน
โอ้แม่งทีเกิดมีคนยี่เลยว่ะ
เฮ้ยโอม
เอาด้วยมีคนยี่
โอมแย่งเครดิตกันงี้ไม่ได้นะโอม <laughs> แย่งเครดิตกันเฉยอะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
These chains cannot keep me down.
มีบินแล้วมีบินแล้วรอแป๊บนึง
เฮ้ย
You have defeated
ไอ้เหี้ยลื่นโอ้โหจบแล้ว
มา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 เมียติเมียติ
ยังไม่ได้ไม่ได้วิ่ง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 
แพ้สัตว์กูวะ
ลิเลียเออลิเลียอยู่กลางอยู่ได้ได้ได้สามวิสามวิ
Ultimate. Oh no, I'm going.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยสวย
Down.
ได้อยู่ได้อยู่ตายอยู่พี่ตายอยู่สวย
An enemy has been defeated.
โคตรเก่งเลยว่ะโลมอ่ะ
คนตีแต่ว้าวไม่ว้าวต้องใจเย็น
ผมไม่ได้เล่นซาต้ามาพักใหญ่ๆ
ต้องใจเย็นเลยอย่าว้าวกลับบ้านแล้วนะหนีไม่น่าหรอก
เทียบป้อมกลางโดนตอดไปครึ่งหลอดแล้ว
ไม่กลับด้วยเลยใจ จะมีอันตีกันอ่ะโอ้โหยังแม่งอันตีแม่งเอาเอารถกูดาวมาด้วยนะ
I will finish what I start.
กูโดนอันตีค่ะ อย่ารอดนะไอ้สัตว์
An enemy has been defeated.
อุ้ยไม่ถึงโอ้
ล็อก
ตอดไปสักทีหนึ่งหมั่นไส้อีกยี่สิบวิ
ถอย
เอ้ยเล่นได้ปะ
ไม่ยอมเลยดิใครมาแตก
An enemy has been defeated.
โอ้
An ally has been defeated.
Dragon has been defeated.
Source of the mayhem.
ห้าที่
It's ridiculous, I'm spitting this meticulous and limitless. While others out there spitting shit got hits up on the charts and shit. I see why other artists quit, cause people don't reward your shit. They love to hate, but hate to live.
ได้ลิเลียนะ
Society is swing and miss. And honestly, I get it.
ถ้าอยากได้อะ
Promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it. Don't look back, go on and get it. Bite the bullet just a bit. Bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss. Be a legend, not a myth. Yeah, obnoxious, that I'm conscious. Rapping on, it's
ลื่นวิ่งนะครับ จับ สวยกันไหม
Your team has destroyed a tower.
ได้นะได้นะสามวิอันติ
Ally has been defeated.
Send the stage with the crowd, cause I got it figured out. I'm just honest and I'm loud.
บนบน
Say I'm honest, but I'm proud. No, I never had a doubt.
You have been defeated. An enemy has been defeated.
ได้ได้หมดอะได้หมดอะมีในพุ่มอีกตัวหนึ่งไบโออะ
Double kill.
เอาวิ่งไปแล้วอะไอยอนมันใจถึงจังวะยอนอะไม่กลับบ้านด้วยใจมันได้วะ
Always soars above the clouds.
สวย
Onslaught.
กลัวกลัวไม่กล้าเข้า
ใครก็ไม่กล้าเข้าหรอกต่อป้อมทีหนึ่ง
Your team has destroyed a tower.
ตาย
You have defeated an enemy.
อีกเจ็ดวิอันติโอ้โหพอดีว่าโหดนะครับลำเป็นนะครับเอ้ยลำเป็นว่ะพอดีว่าบินเป็น มาดิ เอาไม่ตายเลยวะไอ้เหี้ยโอ้โห
Have been defeated.
สกัดต่อย
An enemy has been defeated.
เข้ามาล็อกนะป้อมันไม่ตายอย่าง
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ไอ้อมไอ้อมแล้วก็ไปต่อย ดุมๆเลย
Team has destroyed a tower.
เดินมาต่อยวิ่งเลย กูก็เดินก็มึนก็ประมาณนี้ ต้องมาลงอ่ะเกมเนี้ยดูแบบ
มันจัดเกมนี้
นี่มันมีล็อกนะมีล็อกนะ มีล็อก
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยวิ่งเลยเก็บได้ทั้งทีมอะ
เฮ้ยมีพิเตอร์มีอะไรอ่ะ
ได้นะได้นะ
Ally has been defeated.
บ้านรักโอ้โหแล้วปลอดภัยนี่มันทึกเลย
My wings grant my people and I
รักกับมา ไม่ถึงสิบนาทีจบ
You have defeated an enemy.
ฮ่าฮ่าสองตัวก็มาดิครับ
You have been defeated.
เฮ้ยคนเดียวสองตัวครับ
Double kill.
มาพอละไม่โยนละ
Kosunyan Ko.
Fuck my nine to five, think I'm gonna go insane. Always on the grind, but still everything's the same. I'm sick of wasting time, wish I didn't feel this way. But with this kind of mind, I won't figure out my lane.
I will finish
Shut down.
what I start.
ไอ้จุ๊บเป็นไอ้จุ๊บ
ดอก
Your team has destroyed a tower.
มัน flicker ไปแล้วเสีย flicker แล้วหลอกไปได้อยู่
Go get him. An enemy has been defeated.
ย้อนโดนตัน
The wind cometh!
Skill Ultimate ยังไม่พร้อม
ย้อนแรงแล้วย้อนแรงแล้ว ถอยกันถอยกันถอยกัน
These chains cannot keep me down. Those who are high above do not hear the cry.
An enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ยบินไม่ได้เลยไม่ได้บิน
You have been defeated. An enemy has been defeated.
เกมเกมนี้ต้องสกัดแล้ว
Double kill.
ต่อย ตุ้ม
โจมตี Triple kill.
จบได้จบได้จบได้ จบได้ปะเออคลิปขึ้นมาน่าจะจบได้อยู่ ทันทันทัน มีย้อนรูดอยู่ <laughs>
An enemy has been defeated. Victory!
ไม่ซื้อ